ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน น้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิต แด่คุณพระรัตนตรัย แด่พระสัจธรรม และการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน ความหลงยึดติด ความหลงตั้งเอา ความหลงตอกย้ำวกวน จมแช่นอนเนือง ความห่วงหวง ความลังเล ความยืดเยื้อ ความโหยหาอะไรอาวรณ์ ความอิดออดอ้อยส้อย ความคุ้นเคย ความเคยชินเดิมๆในทิฏฐิทัศนะ ในคติอคติ ในค่านิยมอุดมการณ์ ในวิถีวิธีการ ในปณิธานทั้งหลาย ที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรม ขอประกาศสละประกาศถอน ความหลงยึดติด ในจริตจารีต ขนบธรรมเนียมประเพณี ในอำนาจหน้าที่ ในจริตอนุสัย ในโลกียวิสัย ในโลกียสุข ความหมกมุ่น ในความเป็นความอยู่ ในผลประโยชน์ทั้งหลาย ในทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ในพฤติกรรมทางกาย วาจาใจทั้งหลาย ในธรรมารมณ์ ในอารมณ์ ในความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่ง ในเงื่อนไขของตนเอง ในความฝังจิตฝังใจ ในทิฏฐิมานะ ความอหังการในธรรมทั้งหลาย ในสัญญาความจำ ความเจ็บช้ำน้ำใจ ความรู้สึกผิด ความผิดหวัง ปมด้อยปมเด่นทั้งหลาย ความน้อยอกน้อยใจ ความปวดร้าวในใจ ความโศกเศร้าเสียใจ ความติดข้องค้างคาใจทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน อารมณ์ย้ำคิดย้ำทำ การตอกย้ำในจิตในใจ อันเกิดจากความหวาดกลัวหวาดผวาทั้งหลาย จนก่อให้เกิดความซึมเศร้า หมกมุ่นในตัวมันเอง การปิดกั้นตนเอง จากพระสัจธรรม หรือสิ่งดีงามทั้งหลาย ขอถอดถอน ความเสียดาย ความหวงแหน ความห่วงหวงในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย คำมั่นสัญญา คำสัตย์สาบาน คำปฏิญาณตน ความพยาบาทอาฆาต ความผูกใจเจ็บ การจองเวรจองกรรม การพร่ำบ่นกลด่า คำสาปแช่งทั้งหลาย ขอถอดถอน การสะกดจิตสะกดวิญญาณ โดยอำนาจจิต อภิญญา หรือคุณไสยมนต์ดำ คาถาอาคม ความห่วงหวงปรารถนาดี ความคาดหวังตั้งเอา ที่มีต่อครอบครัววงศ์ตระกูล หรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตาม ความยึดติดในธรรมทั้งหลาย ในเอกตภาวะทั้งหลาย ตัณหาความพึงใจ ความห่วงหวง ความหลงยึดติด ในตบะฌานญาณ สติสมาธิ ในอภิญญาทั้งหลาย ตัณหาความอยากดี ทั้งทางโลกและทางธรรม ความหลงศรัทธา หลงงมงาย ในความยึดติด ต่อองค์มหาบารมี ต่อพระสัจธรรม หรือขณะจิตหนึ่งขณะจิตใดก็ตาม ที่ได้เคยคิด พูดทำ ในการกีดกันขัดขวาง ปิดกั้นปิดบัง ขัดขวางผู้อื่น จากการให้การสละ การสร้างบุญบารมี การบวชการบรรพชา ความคลี่คลายสว่างไสว ในพระสัจธรรม กีดกันให้ไกลห่าง จากการโปรดสัตว์ หรือขัดขวางกิจการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมีเองก็ตาม ขอถอดถอน ทุกๆขณะจิต ที่จ้องแสวงหาความหลุดพ้น <coughs> ความพ้นทุกข์ หรือความหลงเข้าใจผิด ต่อธรรมทั้งหลาย ที่คิดว่าเป็นเนื้อหานิโรธนิพพาน ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอถอดถอน ทุกๆสัญญาความจำ ที่เคยมี เกี่ยวกับการศึกษา การเล่าเรียน ความเข้าใจผิด ในการปฏิบัติเอาทำเอา ในความหลุดพ้นทั้งหมดทั้งสิ้น ขอถอดถอน ความอหังการ ความหลงลำพอง ความมั่นอกมั่นใจ ความยึดมั่นในครูบาอาจารย์แห่งตนทั้งหลาย หรือความเป็นครูบาอาจารย์ ของตนเองก็ตาม ขอถอดถอน ความยึดมั่น ในทิฏฐิทัศนะ ทั้งของตนเองและผู้อื่น ความยึดมั่น ในศาสตร์ในวิชาต่างๆในแนวทางทั้งหลาย อันไม่ตรงต่อพระสัจธรรม ขอถอดถอน ความหลงยึดติด ความหวงแหน ในฐานะ ในสถานะ ในบทบาท ในตำแหน่งหน้าที่ ในลาภยศสรรเสริญ อันเป็นสมมุติทั้งหลาย ความมีความเป็น ความเห็นความหมาย ทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งทางโลกและทางธรรม ขอถอดถอน ทุกๆขณะจิต ที่มุ่งสนองตนเอง และผู้อื่น โดยอำนาจแห่งโมหะตัณหาอุปาทาน จนก่อให้เกิดความหลงวกวน หลงสารวน ในมายาทั้งหลาย ขอถอดถอน ทุกๆขณะจิต ที่ยังคงแสวงหา ยังคงหลงตอกย้ำ ความมั่นอกมั่นใจ สิ่งรับรองรับประกัน ต่อโมหะตัณหาอุปาทานแห่งตนทั้งหลาย เพื่อการดำเนินไป ในความคิดความเชื่อ ความเห็นความหมาย ที่ตนยึดติดทั้งหลาย ขอถอดถอน สัจจะอธิษฐาน การหลงตั้งเอา หลงจริงจัง ในการดูแลทำนุบำรุง ปกป้องพระศาสนา หรือองคุณทั้งหลาย ตลอดจนถึง การตั้งสัจจะ ในการทำงาน ให้องค์มหาบารมี จนกลายเป็นความหลงยึดติด ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอถอดถอน ทุกๆขณะจิต ที่เคยสัมผัสสัมพันธ์ ต่อองค์มหาบารมี ทุกๆพระองค์ ต่อผู้โปรดสัตว์ องค์ครุมหาครุทั้งหลาย องค์บรมครูทั้งหลาย ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ ด้วยอารมณ์ความรู้สึก อันไม่เหมาะไม่ควร ด้วยทิฏฐิทัศนะ ความเห็นความหมาย การประมาทปรามาส ลบหลู่ดูหมิ่น ดูถูกเหยียดหยาม ความดื้อรั้นดื้อดึง ความน้อยอกน้อยใจ ด้วยทิฏฐิมานะ ด้วยความหยาบคายหยาบกระด้าง การล่วงเกินล่วงละเมิด ทั้งหมดทั้งมวล รวมถึงสิ่งต่างๆทั้งหลาย ที่ยังเป็นเหตุเป็นเชื้อ ยังคงค้างคา ทำให้ไขว้เขวลังเล อิดออดอ้อยส้อย ทำให้ไม่หมดใจ กับพระสัจธรรม และการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถอดถอน ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอส่งคืน ทุกสิ่งทุกอย่าง สู่สุญญตา เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม อีกต่อไป ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออโหสิกรรม ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล อันเกิดจากความลังเล การเพิกเฉยเมินเฉย ความเกียจคร้าน ความดื้อรั้นดื้อดึง ทิฏฐิมานะทั้งหลาย การไม่นำพา ต่อพระสัจธรรม ต่อการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี ตลอดจนถึง กรรมทั้งหมดทั้งมวล ที่ไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดี ในความคลี่คลายสว่างไสว และการโปรดสัตว์ อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต ขอทรงได้โปรดยกโทษ อโหสิกรรม ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้กรรมทั้งหลาย พึงเป็นอโหสิกรรม นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอชดเชยชดใช้ ในหนี้เวรหนี้กรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น ที่ยังคงติดค้าง ต่อเจ้ากรรมนายเวร ต่อคู่กรณีกรรมทั้งหลาย ต่อทุกๆภาคส่วน ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ เจ้ากรรมนายเวร ของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ อันเป็นเหตุขัดขวาง ไม่ให้โปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี <coughs> ขอชดเชยชดใช้ ด้วยความคลี่คลายสว่างไสว ในพระสัจธรรม ด้วยที่วาสนาบารมี ในทุกๆทัศน์ ด้วยการบวชการสละ การเกื้อกูล ต่อพระศาสนา และด้วยการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี ที่เคยมีมาแล้ว นับตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน รวมถึงที่จะมีต่อไป ในอนาคตการเบื้องหน้า อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ขอให้มีส่วนในทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ อโหสิ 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 โส โสโส